สวัสดีครับ วันนี้เราขอนำเสนอ Nissan NV Van รถสภาพสวยมาก โช้คสปริงเปลี่ยนใหม่นะครับ เครื่องหัวฉีดติดแก๊สให้เรียบร้อยอย่างดีนะครับ วิ่งไปยาวๆ โช้คสปริง เราก็เปลี่ยนใหม่ของใหม่หมดเป็นโช้คเป็นไทยาบ้าสปริงเป็นรุ่นเดิมๆนะครับ ภายในสวยงาม คันนี้ติดฟิล์มเพิ่งติดฟิล์มมาตู้แอร์เพิ่งล้างมา สวยๆ งามๆนะครับ เปลี่ยนหน้าปัดเป็นมีวัดรอบเกียร์ออโต้นะครับ รถภายในสะอาดสวยงามมาก แถมเรายังติดกันสาดให้เรียบร้อยของใหม่นะครับ อันนี้ภายในข้างหลังมีผ้ายางปูพื้นให้เรียบร้อยสำหรับท่านที่จะขนของอะไรเอาคันนี้ไปใช้ได้เลยครับ รถคันนี้เราขอเสนอขายอยู่ที่ 90,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีเงินสดเอาเงินมาดาวน์ 50,000 เหลือ 40,000 ผ่อนเอานะครับ 8 งวด งวดละ 5,000 นะครับ สนใจติดต่อ 098 932 2020 098 932 2020